สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนลครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งย้ายกุ้งครับ จากบ่ออนุบาลมาลงบ่อใหญ่ นี่ครับ ถังย้ายเฮา ตอนนี้กำลังลงกุ้ง เปิดกุ้ง ลงไปนำท่อนี่ล่ะพี่น้อง พูน ให้มันไปพูนครับ พูน ไปออกอยู่พูน นี่ครับบ่อเลี้ยงเฮา บ่อนี่ประมาณ 2 ไร่กว่า เกือบ 3 ไร่ครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกุ้งครับ นี่ ออกจากท่อนี่ พุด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 นี่ ดำๆ นี่พี่น้อง กุ้งทั้งนั้นครับผม อยู่กับไอ้หนุ่มขอนแก่นครับ สายเดินทางมานำกัน มาซอยกันครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกุ้งอยู่ในบ่อครับ นี่ครับบ่อเลี้ยงเฮา กุ้งยังบ่ทันมาครับ มาแน่แต่ตัวน้อยๆ พูนนี่ครับ บ่อบักอย่างใหญ่ครับพี่น้อง มีเครื่องตีน้ำ ให้เครื่องให้ออกซิเจน เครื่องตีน้ำครับผม กุ้งกำลังออกมาเรื่อยๆ ครับ เอากุ้งมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังถ่ากุ้งครับ เพิ่นกำลังตักกุ้ง น้ำแห้งแล้วครับ ต้องถ่าอีกสักพักหนึ่งครับผม นี่ครับ กุ้งของเฮาสิเอามาเทลงนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ย้ายไปพูน ไปลงบ่อใหญ่ครับ มีออกเพียว มีออกซิเจนให้พร้อมครับ นี่ครับผม น้ำแห้งแล้วพี่น้อง กำลังจัดการน้ำอยู่ครับ สอนกุ้งก่อน น้ำแห้งแล้ว เดี๋ยวมันสิแห้งไปเกินกว่านี้ครับผม
ร่วง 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 จับเลย จับคนนึง
ทีมงานเฮาลงสามคนครับ พอเฮาปล่อยกุ้งเรียบร้อยแล้วครับ เฮาก็สิเอาน้ำบ่อนี่แหละครับ ใส่ถังไปคืน เพื่อว่าจะไปเอากุ้งมาใหม่อีกครับ สิเฮ็ดจั่งซี้อยู่จนกุ้งเบิดครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังลงลากบ่อใหม่ครับผม เฮาถ้าเบิ่งกันว่าลงลากบ่อนี่มันสิได้หลายปานใด ทางพู้นก็รอน้ำแห้งครับ ลากไปแล้ว มาเอาทางพี้ก่อนครับผม มาแล้ว มาแล้ว กุ้งตัวใหญ่กว่าสุดเที่ยวครับ สุดเที่ยวกุ้งตัวน้อย ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าครับผม
จะได้
โอ้ครับ
300,000
เบิ่ง กุ้งตัวงามๆ เลยครับ กับกุ้งฝอยบ้านเฮานี่ล่ะ มาอีกเที่ยวหนึ่งแหละครับผม ทั้งเบิดมาแล้วห้าเที่ยว มันมีรถสองคัน คันนี้ เฉพาะคันนี้ก็สามเที่ยวแล้วพี่น้อง คันขาวนั่นก็สองเที่ยว เป็นห้าเที่ยวครับผม เที่ยวละ 20,000 กว่า 30,000 นี่แหละครับ บ่เอามาหลายมันสิแน่น กุ้งมันสิอ่อนแอครับผม นู่นครับ ลงไปแล้ว กุ้งมาแล้วครับ พู้นลอย พู้น ทั้งพู้นหลายครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ตัวน้อยๆ นั่นน่ะ หม่องปล่อยพู้น แฮงหลายคัก มันยังบ่ทันมาครับ อันนี้ก็เริ่มทยอยมาทางพี้แล้วครับผม ใกล้สิแล้วแล้วครับผม น้ำเหลือหน่อยแล้ว อีกจักหน่อยก็แล้วล่ะครับ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับผม ลงนี่เสร็จก็ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้น ภารกิจย้ายกุ้งเฮาก็เสร็จสิ้นครับผม นี่ครับ เป็นเที่ยวสุดท้ายทั้งเบิดเจ็ดเที่ยวครับ คันนี้สี่เที่ยว คันขาวสามเที่ยวครับ เจ็ดเที่ยวทั้งเบิดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ จบภารกิจการทำงานครับพี่น้อง